สวัสดีครับ กรีน สมาร์ท เทค ครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ DC บัสเลส นะครับ เป็นตัว 500 วัตต์ 24 โวลต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่อง control นะครับที่เป็น sink นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวมอเตอร์นะครับ 24 โวลต์ 500 วัตต์นะครับ ตัวนี้ถ้าใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ผมแนะนำให้ไม่เกิน 450 วัตต์นะครับ รุ่นนี้ต่อตรงผ่านตัว control นี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสายมอเตอร์จะมี 3 เส้นครับฟ้าเขียวเหลืองนะครับ การต่อกันก็มีตรงนี้ครับ ฟ้าเขียวเหลืองนะครับ ต่อตามสีให้ตรงกันตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น volume นะครับ ตัว volume ปรับความเร็วรอบของมอเตอร์นะครับ ตัวสีแดงดำตรงนี้ 2 เส้นนี้นะครับ เป็นสายที่ไปต่อจากโซลาร์เซลล์หรือจากแบตเตอรี่นะครับ เป็นบวกลบนะครับ แต่จะมีตัวสีส้มตัวนี้นะครับ ในกรณีที่เราไปต่อผ่านเบรกเกอร์ก็เอาสีส้มตัวนี้ไปร่วมด้วยนะครับ เป็นตัวนี้จะเป็นเหมือนสวิตช์ไปสั่งปิดเปิดอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าผมต่อผมจะเอาตัวเนี้ยสีส้มกับสีแดงตัวนี้ไปเข้าเบรกเกอร์ขั้วเดียวกันนะครับ แล้วก็ต่อผ่านสวิตช์ปิดเปิดได้เลยนะครับ โอเค ตัวนี้ 2,900 บาทครับ ตัวมอเตอร์กับตัวกล่องควบคุมอย่างนี้นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นเฟืองนะครับ สามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ มีลูกค้าหลายท่านเอาไปใช้กับตัวที่เป็นปั๊มชักนะครับ ปั๊มชนมอเตอร์นะครับ มีบางท่านเอาไปทำเป็น จักรยานไฟฟ้านะครับสำหรับตัวนี้นะครับรถไฟฟ้านะครับ เพราะมันเป็นเฟืองโซ่ แต่ว่าถ้ากรณีที่ไปใช้กับใส่กับปั๊มน้ำเราต้องไปกลึงตรงนี้ออกมานะครับทำเป็นบูชนะครับ เพื่อจะใส่ตัวมูเล่อีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ครับ สนใจติดต่อได้ กรีน สมาร์ท เทค นะครับ สวัสดีครับ